สวัสดีค่ะ มาทำกระทงแบบง่ายๆกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ เตรียมใบตองขนาด6 คูณ 15 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะ พับเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการกลับด้านนะคะ หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ทำการจับจีบทั้งด้านซ้ายและด้านขวาได้เลยค่ะ เรียบร้อยก็ทำการแม็กนะคะ จากนั้นก็ตัดมุมด้านล่างออกแค่นั้นเองค่ะ เราก็เตรียมจำนวนแล้วแต่ขนาดของกระทงแล้วก็ตามชั้นที่เราต้องการได้เลยนะคะ อันนี้ง่ายๆสำหรับมือใหม่หัดทำค่ะ วันนี้เราจะใช้กลีบกระทงแบบเดียวนะคะ ติดโดยรอบฐานกระทงได้เลยค่ะ หันหน้าเข้านะคะ แล้วก็ทำการติดค่ะ โดยติดรอบแรกนะคะ จะเว้นระยะประมาณนี้ค่ะ ให้มันมีความห่างเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่รอบที่2เนี่ยเราจะได้ทำการสับหว่างค่ะ เมื่อติดรอบที่1เรียบร้อยหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการติดรอบที่2ค่ะ โดยการสับหว่างนะคะ ที่เราเว้นระยะเอาไว้ ติดโดยรอบเลยค่ะ ตอนนี้เราจะได้กระทงที่เราติด2รอบเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ทำการตกแต่งดอกไม้ธูปเทียนได้เลยค่ะ อันนี้เป็นกระทงแบบง่ายสำหรับมือใหม่เลยค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ออกไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ